ชนะแล้ว ชนะแล้วเล่นอีกดีกว่า
เจ๊ทำอะไร
ตัวเขาเล่นเกมอยู่
เกมอะไรเนี่ย
เกม360 Mobile Nikki
อุ้ยทำไมสวยจัง
แน่นอนเขาแต่งตัวสวยไหม
อืมสวยตัวชุดนี้ดินี่ชุดนี้ชุดนี้
ชุดนี้เหมือนเจ้าเป็นเหมือนเจ้าหญิงเลยอะ
โอ้ยเขาอยากได้ชุดนี้เขาชอบชุดนี้
ชุดนี้เท่ดีเนาะ
นี่เนี่ยทรงผมเนี่ยอุ้ยทำไมทรงผมน่ารักจังตัวเขาโหลดมาได้แล้วเนี่ย
ได้กระโดดดี
มันชื่อเกมอะไรนะ
เกม 360 Mobile Nikki
มันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไร
เกมแต่งตัว
แต่งตัว
แต่งตัวนี่แหละ
มันก็แข่ง
แข่งกับอีกฝั่ง
ใช่เหรอแล้วถ้าชนะล่ะ
ใช่ ชนะก็จะได้ตังค์ ได้ตังค์แล้วก็มาซื้อเสื้อผ้าต่อ
อ๋อ
ถ้าเป็นชีวิตจริงคงดีเนาะ
อืมน่าสนุกเลยอ่ะดูตัวเอาเรื่องรองเท้าดิ แข่งเลยตัวแข่งเลย
ตัวว่าเขาจะชนะหรือแพ้เขาว่าเขาต้องชนะชัวร์
แพ้ นี่ตัวชุดนี้ดิไม่ได้นะตัวใส่ชุดนี้
อุ้ยฉันไม่น่ารักอะเหมือนเจ้าหญิงเลย
เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยเนี่ยอะไรเนี่ย
รอยยิ้มสายตาติดก็เราก็จะทำแบบแข่งไปด้วย
อือหือใช่เหรอ
โมบิ Nikki นิกกี้มหัศจรรย์ ชีวิตคือเกมที่สวยงามของสาวๆทุกคน สวมใส่เสื้อผ้าที่สวยที่สุด เพื่อกลายเป็นสาวที่สมบูรณ์แบบกันเถอะ ตื่นตาตื่นใจไปกับสิ่งมหัศจรรย์และความฝันที่สวยงามสำหรับผู้หญิงทุกคน
ทำอะไรอยู่
เล่นเกมอยู่เจียนี่เล่นเกมแบบที่ตัวเล่นไง
เล่นเกมอะไร
Nikki นี่ไง 360 Mobile โอ้สนุกมากเลยเขาเล่นทั้งวันเลยเนี่ยติดเลยเนี่ย
แหม ตัวเราจะชนะปะวะ
โอ้โหจะเหลือแล้วนี่ใคร
ตัวถึงด่านไหนละ
โอ้โหถึงด่านนี้แล้วเห็นไหมเห็นไหม
กัดจอกเขาเลยแล้ว
โอ้โหตัวเขาเล่นที่หลังเป็นไงนี่ใครเขาเล่นผู้ชายเขายังติดอ่ะ
นี่นะครับผมเกม 360 Mobile Nikki นิกกี้มหัศจรรย์นะครับผมนี่มีทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะครับให้ได้คนได้เลือกและเพลิดเพลินไปกับเกมและสนุกสนานไปกับการทำเลเวลและการแต่งตัวในการแข่งขันและสนุกเพลิดเพลินแน่นอนเลยครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นนะครับ ก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ง่ายแน่นอนเลยนะครับผม นี่เราจะมาแต่งตัวให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วเราไปแข่งกันเลย จัดไปวัยรุ่น
Despacito, come and move that in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah.
มากสนุกมากเนี่ยเนี่ยไปแข่งกับเขาเปล่า
โอ้ยมาเตอร์มอด
ดาวน์โหลด 360 mobi Nikki นิกกี้มหัศจรรย์ที่ Google Play และ App Store ในวันนี้นะคะ